สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากเข้าสู่ช่วงเทศกาล valentine ของทุกปีจะมีผลสำรวจออกมาว่าเป็นวันที่มีความเสี่ยงต่อเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ของเด็กๆมากที่สุด ดังนั้นในวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องของ IT หรือ application จะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างค่ะ ไอทีแก้ปัญหาเรื่องเพศได้ยังไง C3 วันนี้มีคำตอบค่ะ สื่อเสนอทุกปีเลยค่ะว่าวัน valentine เป็นวันที่วัยรุ่นเสียตัวมากที่สุด สำรวจมาแล้วเด็กไทยมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกอายุ 12 ปี มีวี่แววว่าจะต่ำกว่านี้อีกด้วยนะคะ ปัญหาก็คือคนไทยขี้อายโดยเฉพาะเรื่องเพศ ทั้งครูผู้สอนและเด็กนักเรียนจึงไม่สามารถเข้าใจตรงจุด
ปกติอะถ้าสมมติแบบไม่กล้าปรึกษาใคร
โอ๊ยเรื่องอย่างนี้ไม่ค่อยกล้าปรึกษาใครอะค่ะ
ไม่กล้าครับไม่กล้า ถามคุณแม่ค่ะ พี่อะค่ะ แล้วก็คนในครอบครัวมากกว่า
เมื่อครูไม่กล้าสอนเด็กก็ไม่กล้าถาม พฤติกรรมเรื่องเพศของเด็กรุ่นใหม่จึงคึกคะนองตามวัย เด็กวัยรุ่นจำนวนมากเริ่มหันไปหาข้อมูลจาก Google มากขึ้นค่ะ ไม่รู้ข้อมูลผิดถูกก่อปัญหาท้องในวัยเรียนตามมา ME SEX application ยุคสังคมจิ้มจอโดยสสส.นี้ หวังให้ความรู้อย่างตรงประเด็น ใน application เต็มไปด้วยคำถามแรงๆ ตอบคำถามที่เด็กสงสัยอย่างตรงไปตรงมา ความรู้พื้นฐานในเรื่องเพศของทั้งชายและหญิง รวมไปถึงเว็บบอร์ดไขทุกข้อสงสัยที่วัยรุ่นอยากรู้ application นี้สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนทัศนคติเรื่องเพศว่าไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย ให้ความรู้ที่ถูกต้องก็เหมือนกับการติดเกราะกันไว้ดีกว่าแก้คำนี้ได้ผลทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าจะเป็นยุคไอทีแค่ไหนก็ตามค่ะ
ก็ดีนะเพราะว่าบางคนก็ไม่ค่อยกล้าถามเพราะเพื่อนบางคนก็มาปรึกษาอยู่เราก็กลัวให้ข้อมูลผิดไปเหมือนกัน
ก็โอเคนะคะ ถ้าเกิดมองที่มันในมุมของการศึกษาค่ะ แต่ว่าหนูกลัวว่าถ้าผู้ใหญ่มาเห็นแล้วก็จะมองว่าเหมือนแบบชี้โพรงให้กระรอกอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าต้องไปเปลี่ยนทัศนคติก่อนว่า ให้มองว่ามันเป็นการศึกษามองว่ามันเป็นการป้องกันมากกว่าที่จะมองว่าเป็นการเหมือนแนะแนวทางให้เด็กไปทำสิ่งไม่ดีอะค่ะ
น้องคนนี้สิกดไลค์เลยค่ะ คุณผู้ชมคะซีมั่นใจนะคะว่า application ดีๆไม่ใช่ application ที่มี กราฟิกหรูหราอะไรมากมาย แต่เป็น application ที่ตอบคำถามได้ตรงจุดแบบนี้แหละค่ะ ช่วงนี้ชมข่าวสั้น C3 กันค่ะ เด็กไทยเจ๋งคว้าที่ 1 Shell Eco Marathon Asia 2014 พัฒนารถประหยัดน้ำมัน 1 ลิตรวิ่งไกล 2,730 กิโลเมตร feture phone ยังขายได้กลุ่มผู้สูงอายุและต่างจังหวัดยังมีความต้องการซื้ออยู่ เน้นการรับสายและโทรออกเป็นหลัก ไทยตื่นตัวขึ้นแท่นประเทศที่ค้นหาคำว่า AEC บน Google มากที่สุดในอาเซียน Visa และ Mastercard เตรียมเลิกใช้บัตรเครดิตแบบแถบแม่เหล็กในปีหน้า เนื่องจากเสี่ยงถูกแฮ็กมากกว่าบัตรแบบฝังชิป Mix Panel เผยผลสำรวจการเล่นเกมเป็นกิจกรรมยอดนิยมที่คนทำผ่านมือถือและแท็บเล็ตมากที่สุด ติดตามข่าวไอทีกับ Weekly C3 เป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ